สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Hua Hin Elite Home กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลย วิวภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ ทุกคน ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอชะอำนะคะตำบลห้วยทรายเหนือค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินจัดสรรมีขนาด หนึ่งร้อย ตารางวา เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ มี สิบ แปลงด้วยกัน ราคาก็พิเศษสุดๆเลยนะคะ ราคาสุดคุ้มมากเพียง สามแสน บาทนะคะ ราคานี้นะคะฟรีโอนแล้ว และที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ จุดตรงกลางระหว่างชะอำและหัวหินเลย ซึ่งสามารถเดินทางไปในตัวเมืองชะอำเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น และสามารถเดินทางไปในตัวเมืองหัวหินเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ และที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เดินทางสะดวกมากนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับถนนเพชรเกษมเพียง สิบสอง สิบสอง กิโลเมตรค่ะและเข้ามาที่แปลงของเรานะคะ เลยที่สี่แยกตรงที่มี ซี เจ หรือว่าเซเว่นตรงตลาดทุ่งเข็ดนะคะ เลยมาเพียง สามร้อย เมตร ก็จะถึงที่ดินของเราแล้ว และยังมีแยกไปทางขวานะคะ เป็นแยกโครงการช่างหัวมันที่เข้าไปเพียง สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ซึ่งการเดินทางที่บอกนะคะ ใกล้กับสถานที่สำคัญที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เรามีน้ำไฟให้พร้อมเลยนะคะ ทุกคน และสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการที่ดินที่จะมาสร้างบ้านหรือทำบ้านพักตากอากาศ ที่อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็ลมโชยทั้งวัน ท่านใดนะคะที่สนใจที่ดินที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก และก็เดินทางสะดวกนะคะ ใกล้ ซี เจ เซเว่น นะคะ ก็ติดต่อพวกเราเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Hua Hin Elite Home ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ